ถึงกันแล้วอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อย ไปไปเข้าไปข้างในกัน go เดี๋ยวเดินเข้าไป ข้างในกัน เดี๋ยว น้องไอรีนก็มาครั้งแรก พ่อก็มาครั้งแรกเนาะ เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในกันอันนี้ลานจอดรถ วันนี้วัน จันทร์ที่21 27วันจันทร์ที่27ธันวาคม2564ใกล้สิ้นปีแล้ว มาแช่น้ำกันสักหน่อย แม่จอยอยู่ตรงไหนเนี่ย ไปแม่จอยไปกัน แม่จอยไปกันแม่จอย ทางลงน้ำตกศูนย์บริการท่องเที่ยว ไปมีเพื่อนเล่นน้ำหลายคนเลย แต่ช่วงโควิดนี่ต้องเล่นน้ำรักษาระยะห่างกันหน่อยนะ น้ำมันก็ไหลหนี เพราะว่าดีกับน้ำทะเลนะ ชมนิทรรศการ ครับ ลงทะเบียน แม่จอยลงทะเบียนอยู่ นกแก้ว น้ำตกเจ็ดสาวน้อย
ทีมไหนพร้อมเดินขึ้นมาก่อนเลยครับมาด้านนี้เลยครับ
ไปสวยไหม ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว สวยงาม สามงวยสวยงาม